สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่นางสาวสมพรหลาโพ บัญชีถูกเผยแพร่เปิดรับบริจาคเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ เพจกูอีแฉ เดี๋ยวกูจัดให้ V3 ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าไงเห็นบอกสื่อทุกๆช่องข่าวว่า ไม่รู้ มีหรือคุณสองคนจะไม่รู้ ตอแหล บัญชีก็เป็นเลขบัญชีของคุณ แถมชื่อจริง นามสกุลของตัวเองอีกด้วย ฟังนะ รหัสบัญชีเป็นชื่อของส่วนบุคคล ไม่มีใครสามารถที่จะเอาไปได้ ยกเว้นเจ้าตัวจะไม่ให้เอง เราต้องไปเปิดเอง ไม่มีใครหน้าไหนจะไปเปิดบัญชีแทนกันได้ หรือทำธุรกรรมแทนกันได้ ยกเว้นพ่อแม่จะเปิดให้กับลูกๆส่วนคนอื่นทำให้กันไม่ได้ แล้วจะมาบอกว่าปลอมได้ไงล่ะจ๊ะ ซึ่งคุณเต๋นอีกนั่นแหละ ที่มอบเลขบัญชีนี้ให้กับ FC เคยมีคนมาบอกกูว่า ยกสายโทรหาคุณเต๋นแค่ถามรหัสบัญชี และบอกจะโอนเงินให้ คุณเต๋นให้มาอย่างไวเลย ส่วน FC ทั้งหลายตาสว่างกันหรือยังจ๊ะ เป็นไงล่ะพวกแก มันไปแจ้งความล่ะ จะเอาผิด ทั้งที่พวกแกก็หวังจะช่วยมัน ทีนี้พวกแกเสือกเสลอเอง และอีกประเด็น หากคิดว่าจะยุติ ทำไมถึงไม่รีบไปปิดบัญชีเลยล่ะ เพื่อจะได้ปิดกั้นคนโอนเข้ามา แต่คุณเต๋นดันรีบไปสถานีตำรวจ แทนไปแจ้งปิดบัญชี สวนทางกันเลยบอกตรงๆ การกระทำกับคำพูด จำไว้คนอย่างคุณพลกับคุณเต๋น ไม่เคยปกป้องใคร ขนาด FC ที่จงรักภักดีเชิดชู ตอนนี้คุณเต๋นก็ไปแจ้งจะจับซะแล้ว โทษฐานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง และมีการปลอมแปลงเอาชื่อไปเปิดบัญชีในการรับบริจาค งงในงงเลยทีนี้ ล่าสุดอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ร้องสอบบัญชีป้าแตน เพราะบัญชีดังกล่าวพบว่านางสาวสมพรหลาโพ ได้มีการเบิกเงินออกมาด้วย จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบกับธนาคารหน่อย โดยอัจฉริยะได้ทำหนังสือร้องตรวจสอบบัญชีป้าแตน วันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2564 เรื่อง ร้องกล่าวโทษดำเนินคดีอาญา นางสมพรหลาโพ ในข้อหาแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำตามที่จดข้อความอันเป็นเท็จ ลงในเอกสารมหาชน หรือเอกสารราชการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐาน โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น หรือประชาชน และแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่น หรือประชาชนเสียหาย เรียนพันตำรวจโทสุริยานภักกีกำแหง สารวัตรใหญ่สถานีภูธรกกตูม ด้วยข้าพเจ้า นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ได้รับแจ้งจากแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 เวลาประมาณ 13 นาฬิกา ทางอินบ็อกซ์ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมว่า นางสมพรหลาโพ ได้มีการใช้บัญชีธนาคารธกส.บัญชีหมายเลข จุดๆ สาขาดงหลวง บัญชีทานบารมีช่วยคนดีพ้นทุกข์ ชื่อนางสาวสมพรหลาโพ ป้าแตน ขอเป็นสะพานบุญเบี้ยเล็กๆน้อยๆ จากคนไทยที่รักลุงพล ป้าแตน โดยมีการชักชวนด้วยการเผยแพร่สู่สาธารณชน บุคคลทั่วไป โดยโอนเงินเข้าบัญชีดังกล่าว เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2563 เวลา 15:53 น.นางณัฐพิสินจำนวนเงิน 999 บาท และนอกจากนี้ ร้านนวดมันทะเล นวดแผนไทย แม่ฮ่องสอน ได้มีการส่งหมายเลขบัญชีดังกล่าว ให้บุคคลที่ขอร่วมโอนเงิน จากการตรวจสอบพบว่า บัญชีดังกล่าว นางสาวสมพรหลาโพ ได้ยอมรับว่าตนเองเป็นผู้เปิดบัญชี และเป็นผู้ถอนเงินจากการที่ได้รับโอนเงิน มาจากประชาชนทั่วไป ดังนั้น การที่เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 นางสมพรหลาโพ ได้มีการไปแจ้งพนักงานสอบสวน ให้มีการลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน ว่าบุคคลอื่นได้นำบัญชีของตนเองไปแอบอ้าง ขอรับบริจาค ซึ่งเป็นความเท็จ หากบัญชีดังกล่าวมีคนแอบอ้างจริง บุคคลที่แอบอ้างก็ไม่สามารถที่จะเบิกถอนเงินได้ นอกจากนางสมพรหลาโพเท่านั้น ที่สามารถเบิกถอนเงินในบัญชีดังกล่าวได้แค่เพียงผู้เดียว และนางสมพรหลาโพก็ได้มีการเบิกถอนเงินออกจากบัญชีดังกล่าว ดังนั้นจึงให้ท่านตรวจสอบบัญชีธนาคารธกส.สาขาดงหลวง และหากมีการถอนเงินทาง ATM ให้ขอดูกล้องวงจรปิดว่าผู้ใดเป็นผู้ถอนเงิน หากถอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ ให้ดูกล้องวงจรปิด และใบถอนเงินที่มีลงลายมือชื่อของผู้ถอนเงิน ข้าจึงร้องกล่าวโทษดำเนินคดีอาญา นางสมพรหลาโพ ในข้อหาแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำตามหน้าที่ จดข้อความอันเป็นเท็จ ลงในเอกสารมหาชน หรือเอกสารราชการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐาน โดยประการหนึ่งที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น หรือประชาชน และแจ้งความอันเป็นเท็จ แก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่น หรือประชาชนเสียหาย จึงเรียนมาเพื่อให้โปรดดำเนินการให้กับข้า จนกว่าคดีถึงที่สุด เอกสารฉบับนี้ถือเป็นความจริงทุกประการของข้าส่วนหนึ่ง มาต่อกันที่ทางฝั่งของทนายนิทัศน์นะคะ FC ของลุงพลและป้าแตน ก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจทนายนิทัศน์ โดยมีการโพสต์ข้อความมีใจความว่า ลุงพลชายผู้โชคดี แต่แฝงด้วยโชคร้าย จะดังหรือดับมาดูกัน ทนายในเมืองไทยมีเป็นแสนคน การจะจ้างใครเป็นทนาย ต้องไว้วางใจ และมีความพอใจในราคาที่จ้าง คำว่าทนายฟรีไม่มีแล้ว ทุกอย่างต้องแลกด้วยเงิน คนป่วยยังต้องจ่ายค่ายา ค่าแพทย์ ตามเกณฑ์โรงพยาบาลที่ไปหา เงินน้อยก็30 บาท เงินเยอะก็โรงพยาบาล หลักหมื่นถึงล้าน คนเงินน้อยไม่มีปัญญาเข้าโรงพยาบาล หลักแสนหลักล้าน คนมีเงินเยอะก็ไม่ยอมใช้30 บาท ลุงพลวันนี้พอมีเงินจ้างทนายหลากหลายแสนได้ ดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะหาทนายดีๆได้เป็นจำนวนมาก ทนายที่ดูมีใจและท่าทางคุยง่าย ก็คนหัวล้านสองคน ถ้าจับมือกันก็เชื่อว่าที่จะแก้ปัญหาลุงพลป้าแตน และคนอื่นๆที่พลอยหางเลขได้ วันนี้ลุงพลยังไม่มีทนายที่จะรับว่าความคดีน้องชมพู่อย่างชัดเจน อยู่ระหว่างตกลงเงื่อนไข เพราะยังไม่ถูกหมายเรียก หรือหมายจับ งั้นมีโอกาสหาทนายดีๆได้ แต่มองข้ามสองขุนแผนหัวล้านไปได้ไง อันนี้ทนายไม่เข้าใจจริงๆ แถมข่าวว่าคนที่จะมาเป็นทนาย ก็ศัตรูเยอะเหลือเกิน ถ้าเป็นพวกลุงพล แม้หายใจก็ถูกจ้องเล่นงาน เป็นคดีแล้ว แต่ลุงพลก็ใช้วิธีเฉย ไม่ออกมาแสดงว่าจะช่วยพวกเขาเหล่านั้นอย่างไร อีกไม่นาน คนพวกนี้ต้องถูกกฎหมาย เรียกหมายจับ คดีร่วมกันบุกรุกป่า ตัดไม้หวงห้าม ฟอกเงิน ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ 157 ถ้าวันนั้นมาถึง ใครจะหาทนาย ใครจะจ่ายค่าจ้างทนาย พวกเขามีเงินจ้างทนายส่วนตัวไหม ปัญหาตามมามากมาย คนไหนที่นำภัยมาให้ ยังอุ้มชูกอดกันกลม แถมมีพวกไม่เข้าใจเชียร์กันอุตลุด มันน่าเศร้าใจแทนจริงๆ ฟังทนายเดชาขุดคุย เอามาด่าทุกวัน แถมอัจฉริยะยังจ้องยัดคดีให้คนที่เป็นพวกด้วย แต่ลุงพลเหมือนแกล้งไม่ได้ยิน ไม่รับไม่รู้ มันเกิดอะไรขึ้น ลุงพลถึงทำเช่นนี้ การแก้ปัญหาต้องแก้ที่ต้นเหตุ เมื่อคนต้นเหตุยุให้ลุงพลฟ้องนายอัจฉริยะ แถมจัดทนายมาให้ แต่เวลานี้ได้แยกทางกับลุงพล แถมจะเอากันเป็นกันตาย แต่ลุงพลยังรักและไว้ใจขุนพลของศัตรู มันน่าแปลกใจจริงๆ คิดหรือว่าเขาจะไม่ส่งข่าวกัน ลุงพลจ้างแม่ทัพมาปกป้องเมือง แต่เอาแม่ทัพที่มีศัตรูเต็มไปหมด เลยโดนกินโต๊ะ ทำให้ลำบากขึ้นไปอีก ใช้คนไม่ถูกกับงานมันก็พังกับพัง ยังไม่เกิดสงคราม จึงไม่ใช่การเปลี่ยนม้ากลางศึก งั้นจับทัพใหม่ เพื่อลดศัตรู และช่วยคนที่ถูกหางเลขไปด้วย สองหัวล้าน รอและสอ เหมาะสมมากที่สุด แต่ถ้าใช้แม่ทัพคนเดิม ตายทั้งเป็น ทั้งเพื่อน และบริวาร แถมป้าแตนไปอีกคน ทนายเคยออกมาช่วยลุงพล เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 เวลานี้กลับมาช่วยใหม่ ทำให้หลายคนจะเป็นจะตาย หรือต้องร้องเพลงถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า